กัน
เนี่ย พอแล้ว
อืม ปลาปลาอืม
เอ อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม ผมตามไปเติมพลังเลยอ่ะ
ไม่มี
เนี่ยคืนนี้นอนไหนเนี่ย
ฮะ
คืนนี้นอนไหนเนี่ย
บ้านนี่
นอนไม่บ้านนะ
เหรอ
นอนไหนก็ไม่ได้ตัดยางอยู่ดี
เออ นอน
แล้วพรุ่งนี้สบายดิลุงเตา
นะสบาย
บอกว่าเอ้ย หายาลานหน้าว่าเอ้ยไม่ไม่ตัดยางเราบอกแหละแล้วว่าเออเพราะบอกบอกบอกผมน้องคนพามาเสีย แต่
ในช้อน
นอนนะต้องใช้มือนี่แหละ
เออ
มือนี่แหละอะไรไปตูนสองตัวนั่นน่ะ
อ๋อตกเลย
เออนั่นแหละใส่
เออเออใส่ใส่
สับเลยสับเลย
นะเรา
เฮ้ยเอาเอาไหมเฮ้ยเอาไม่ไม่ไม่ต้องสับ
แล้วมันต้องล่างก็สับเลยอืม อืมสับเลยนั่นแหละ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 อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ยาขยาบางเล่นเน่บางหกเดือนแถวหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวไม่ตูนเห็นไหมรสชาติอร่อยเมาดี ใครก็ว่าใส่กำมะโซนเขาไม่ได้ใส่หรอก เมื่อวานเขาใส่ไก่โปรเซสแทนตอนนี้กำมะโซนโดนแบนไปแล้ว
ทำไมกินขมคอ
เฮ้ย
อืม มาทำสว่างสว่างอ่ะ เทียมพริกกระเทียมมะนาว
เออ
มะนาวใส่เยอะแล้วครับมะนาวใส่เพียบเลยอืมมีกระเทียมด้วยพริกกระเทียมด้วย
ไอ้กระเทียมยังไม่เคย
เม็ดเม็ดลงไม่เปลี่ยนละ
นี่ไง อยู่นี่ไง
นะ
นี่ไงมาให้แล้ว
เม็ดลงไม่เปลี่ยนละไม่ปัญหา
นั่นแหละพริกด้วยนั่นด้วยอยู่ในถุงอ่ะถุงร่อนอ่ะ ยิ้มไปตูนด้วย
เอาเกลือใส่
ไหนเกลือ
เดี๋ยวน้ำปลามาให้น้ำปลามาให้ต้องกินน้ำปลา ตรงนี้ก็มีข้ออ้างแล้วโอ้ยพวกนี้มันพากินเหล้าเมา
อืม
ไม่ตัดยางอ่ะ
อืม
ว่าเราไม่ได้ต้องนั่นลาน
นะ
แต่ไม่พี่ตูน
อืม โดนแล้ว
ซอยหน่อยซอยหน่อยซอยซอยกระเทียมหน่อยจึ๊ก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 แม่ซอยหน่อยซอยหน่อย ซอยนิ้วด้วยซอยนิ้วด้วยเอานิ้วใส่ไปด้วยไปหลับเลือด เนี่ยมันต้องกินข้าวได้มีกับแกมแหละ จักโบกจักโบก
ไป เออกินข้าวแล้ว
อืมเราจะต้องกินข้าวอ่ะกินอะไรก็ได้ข้าวอ่ะ
อืม
ตายแล้วก็ใส่บาตรให้ได้แต่เราต้องกินก่อนเพราะว่าเขาใส่บาตรให้ไม่ได้ ใช่ไหมพี่ตูน แต่ผมพูดถูกไหม
ที่ไหนก็กินไม่ได้ทุกอย่าง
อืมตายไปแล้วไหม
อืม ทุกอย่างกินเนี่ย
ยังกินไม่ได้แหละ
อืม
อ้าวหอมชีฟักแคล ผักขยง ซอยไปพร้อมกันเลยรุ่นนี้มันต้องล่างแล้ว
อืม ได้ ได้ถ้าผักไปเนี่ยเอาได้
เนี่ยนะพักนั่นนะ
แต่ อีกอย่างเอาไม่ได้รู้
อะไร เอาได้หมดเลย
ไม่รู้
ส่วนส่วนเกลืออยู่ในถุงนี่หมดแล้วด้วย
เออนู่นเออเออ
เกลืออยู่ถุง เกลือน้ำตาล
เออเออ
เกลือเกลือเกลือแท้ๆ
ใส่เกลือหน่อย เต้าใส่เกลือ
อ๋อ ไปตูนออกเนี่ยเอาเอาเอาออกซื้อนะเอาซื้อหน่อยเอาเอาออกเอาออกแสงหน่อยไม่มีแสงเลย นี่ทำไหมเนี่ยนั่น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  นี่ซอยนะซอยผักขยง ใส่เข้าไป
อืม
ชับเข้าไป เมนูนี้ยำมั่ว ตะไคร้ไม่มีอะตะไคร้ได้ยังเนี่ย
อืม
มันจะเกี่ยวมาได้นะ
อยู่ไหนอะผมหยิบให้ ยายได้เปรียบเว้ย ใส่ไปเลยหัวตบๆไปใส่ไปความอร่อย
แข็งอืม
ลงเตากินได้บริหารฟัน
เออ
เฮ้ยลุงเตาไม่ไม่แยกโอ้โหของ
อะไร
มะนาวไม่แยกให้เลยอ่ะ อืมสับได้สับได้มาแล้วนิ้วน้อยนิ้วน้อย หิวอ่ะลุงดาว
หิวเลย
หิวมันไปกินตั้งแต่กลางวันนะ
เหรอ
ไปเที่ยวไหนกันไม่รู้
อืม
เลยไปขุดหัวเหงาหัวอะไรจากปลายางมา นั่นมังไพลเพลย กระชงกระชายยิ่งหงยิ่งแห้ง ใส่ได้ ใส่มาเลย ตะไคร้สักหนึ่งโบก ใส่หมดไปเลย มากินมือเดียวอยู่แล้วนะลุงเรานะ
อืม
ใส่แล้วหลากเลยใส่ไปหมดกินขาดสารอาหาร
เอ๊ะ
เหลือกหมายแล้วขาดสารอาหาร
แล้วแปลชามไหม
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวตักข้าวให้รอก่อนดิ
เอา เออเดี๋ยว
ไข่ไม่สุก
เออ ฮะ
ไข่ไม่สุกเดี๋ยวห้าอะไรอ่ะวันนี้วันพฤหัส
เอา เปล่าว่าเดี๋ยวผมมากิน
เรากินไม่ดิ กินไม่ได้ยังรสชาติอ่ะ
อืมเอาได้
เราได้ไงพริกกินไม่ได้
เปล่าเดี๋ยวใครกินเผ็ดก็ใส่ อ่ะ
นี่ใส่พริกลาบมันแน่
อ่า ครับพริกลาบมีปะ
มี
เออ
มีหลายซอง
อ่ะ
เผ็ดเยอะ
เออ
ใส่มาไปตูน ใส่ไปเลย
ใส่อ่ะ
แล้วแต่
นี่ลองเกลือเม็ดเลยเกลือบนมันเชยไป ขยับตูนนะขยับตูนนะ ไปอยู่ในตู้น่านแน่
เอ๊ะตูดแก อืม อ๋อเนี่ย
เอามัดไว้ก่อนดิยังใช้ได้ต่อเนี่ยมัดยางก่อน
ไป
ไว้ไว้พอนะ
ยังใช้ได้อีกหลายวัน
โอ้ยต้องหมดเดี๋ยว
หมดแน่ยังเหลือสะเก็ดอยู่ นี่หลวงตารวยมาแกมาเวรวยซะแหละอ้าวพริกลาบ
เอา เอา
ไปพริกลาบก่อน
อืม
ดึบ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 
อืมตูน
อะไรกัน
อัน
ยกดำ
ยกดำ
ยกดำพริกลาบยกดำ
อ่ะ
ไม่เผ็ดได้ไงอ่ะ
เออ อืมแต่มันไม่เผ็ดแล้ว
อืมเผ็ดอย่างเดียว เดี๋ยวรอบหน้าต้มยำหัวปลาใส่พริกลาบด้วย
เอา
ยกดำนั่นแน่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 น้องดาวนั่นแน่นั่นแน่
อืม
น่ะพี่ตูนพริกแดงสด
อ่า
ใส่ไปด้วยในจานเพื่อความเพิ่มความอร่อย เอาใส่บึ๊บ โอ้ยเหนียวดีอ่ะ โอ้ยเหนียวเลยพี่ตูนเก่งว่ะ ฝีมือว่ะ
มะนาวพอ
นี่มะนาวสองลูก
ไปดู
เอา
นะงามไหม งามไหมจัดเลย
บีบเลยเหม็นเหมือนไปแล้ว
ไหน
ขมมั่งอะไรมั่งเพิ่มเติมรสชาติลงไป
เออ
ยังกินรสชาติเดียวเลย
อืม อะไรของมันให้ งอกเลย เนาะใครจะไปไอ้นี่ก็เลือก พี่ท่าน ไป ไป โดย เรื่องพี่ท่านนะ
อืม
อะไร
นี่ไหลไหลไหลเม็ด
พริกพริก
พริกอะไร
นะเว้ย
ลูกโดดลูกโดด
เออลูกโดดเออเออ
ลูกโดดพอโดดแม่โดด
เดี๋ยวดูไว้
พี่ตูนพาชิม เมนูกินได้ไหมล่ะไม่รู้
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
นะกินได้ก็กินกินไม่ได้อยากกิน
อืม กินไม่ได้ก็ต้องกิน
เออ เออ
เดี๋ยวลุงตามกินเสียงสุนไหมเนี่ยสีดำๆเนี่ย
เหรอ
นี่
ไม่จะฝาเหลืองดิ
เอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมซิมเบิ้ง
ไปเอาถามมา
มีข้าวยังไม่สุก
อืม อืม
อืม
ไป ถามไปถาม
กินของดิบ
เฮ้ย
กินไปเลยกินไปเลยทุกเท่ากินเยอะ
อืมอืม เอา แกแก
กินเลยกินเลยกินเยอะเลยกินเยอะเลยกินเยอะเลยว้าว
ไปเอาไอ้เนี่ยไป เฮ้ยแกไปเอา กิน
ว้าวไม่กินหรอกไม่มีกินได้